เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะเบิดคืนก็เบิดเช้าถ้าปานนี้ยังบ่ยังบ่เช้าเนาะน้ำไหลท่วมทางท่วมเพื่อนคนแถวนี้ <laughs> เอามาเบิ่งกันเฮือนแม่ใหญ่น้ำท่วมน้ำบ่เคยท่วมแห้งปานนี้จักเทื่อเอามาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตกเบิดคืนอืมท่วมเบิดเฮือนแถวนี้น้ำท่วมปากซองนะบัดนี้เออ <laughs> โอ้ยเอาปลามาปล่อยน้องม่อนม่วนแห้งไร
ปลามาปล่อยเว้ย
เออม่วนแห้งไรน้องม่อนปลาโถใส่เกิบขาวด้วยน้องม่อนยันไพ่สอดหัว
ไปนะมาสถาน
งับไปละ
อัพไปเลย
อืมปลาโถโถพวกนั้นซาออกแล้วพวกน่ะให้ได้ได้ไม่ใหญ่นุ่งพร
ได้แล้วมันจะเกิดได้
อ่ะมันสิเฮ็ดช้าเฮ็ดได้มันช้ามันจังสิออกเบิดอืออ่าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เป็นครูเขาเรื่องนี้นะ
คันคั่วกับพ่อคันคั่ว
นี่แม่มาบังน้ำเล่น
เออน้องม่อนม่วนแห้งหลาย
มันจะได้อย่างไร
<laughs>
ทีนี้นะพวกเขาห้องห้อง
งับสะพานลงเลยเนาะย่านไฟสอดหัวตายเขาหรอก
ก็เป็นเด็ก
โอ้ยอยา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 
เสื้อขึ้นมาได้
ป้ามันหนักนะนี่อมน้ำมันออกบ่ได้ดอก
ไม่ได้แต่ก็ยังนอนได้
อืมท่วมเบิดป้าเข่าเจ้าได้สะ
เขาอันยกขึ้นตั้ง
เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เคยมียักเทือบ่แนวนี่นะแห้งปานนี่นะ
ตัวนึง
เทื่อหนึ่งอืมน้ำท่วมพ่อแม่พี่น้องท่วมเบิดแถวนี้บ่เห็นเด้อเพราะว่าดับไผ่ลงยานไผ่สอดหัวโอ้โอ้บ่มีทางออกบ่มีทางไปท่อก็ไหลอันนี้ไหลโอ้อ่าโถน้ำท่วมน้ำท่วมป้าเขามาเบิดแถวนี่นี่นี่มันต่ำกว่าจะลึกกว่าเนาะเทื่อที่สองคนเนาะน้ำท่วมตกแห้งคักแห้งแน่ตกเบิดคืนมายังยังอันนี้อยู่เนาะน้ำผัดไหลคอยบัดนี้อืมอืมหมอหนึ่งก็ไหลหมอหนึ่งก็คู่น้องอยู่แถวนี้ตัวนี้ตัวนี้เลิกก่อนเนาะเพราะว่าคางข้างก็ข้างคางเฮือนนี่ก็ท่วมเบิดเนาะท่วมบ่มีทางออกอืมอ่าเอาล้างขี้ฝุ่นมาพอ ท่วมคักท่วมแน่ ข้างนอกก็สูงกว่า ข้างลุ่มผัดต่ำเนาะโอ้ เล้าไข่จังไดไหลเข้าจังได เออ เนาะมันก็เลยไหลเข้ามาทางในอ่าอ่าลำบาก เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ หาแนวมาจูบ โอ้ยอย่าแนวนั้นอย่าเฮ็ดแนวนั้นลูก เป็นแนวใดล่ะบัดนี้
ม่วนเล่น
ม่วน
อยากเล่น
บ่ได้หูเมื่อ ม่วนแห้ง นี่ได้น้ำท่วมมาหาน้ำกันเนาะ
เออ
ฮะ
มันบ่ลายเนาะเฮาก็ทำนี่เขาก็
พุ่งพุ่นเนาะ ผู้น้องผู้น้อง
เอาเอาเคยเห็นเพื่อน
ท่วมเบิด อีเมียว่าสากับเจ้าว่าสาน้ำเออว่าคือสิบ่ท่วมนะคิดว่าท่วมแต่เฮือนแม่ใหญ่มันต่ำ
ถ้าอันนี้ก็มืดแล้วเนาะ เพราะว่าข้ามาใหม่เลยนี่ไหลรวยๆโลด
เออ
ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำอยู่เพื่อน
โอ้แถวเฮือนแถวน่ะท่วมเบิดเนาะท่วมเบิดทีบแถวข้างๆนี่ก็
ต้องร่วมอยู่บ่
ท่วมคือกัน
ว่าเขาบ่ได้ถ่วงเนาะ
อืมเฮือนเฮาบ่ได้ท่วมเฮือนเออตองเฮือนอันไอ้บูนเฮือนบ้างนั่นน่ะท่วมเบิด
เหือนเจ้าอันนั้นเหือนบ่บ่
เฮือนเฮาบ่ได้ท่วมมัน
เล่นน้ำตู้ๆเลย
อืม เฮือนไอ้ท่วมก็เจ้าอันย่อพัดหลอกพัดลมออกไปอยู่ ก็จะย่อพัดหลอกพัดลมย่อขาวย่อน้ำออกไปท่วมคือกัน
เออ
ก็จะไปเป่งออกไปเด้
เป็นไงบ่
อืม
บ่หาน้ำมาดูดบ่ เอามาดู
จัก
จักมาแต่ใส่
มาได้ใส่บ่
ยืมมาค่ะได้บ่อ้าหมดไม่ใช่ว่ายืมมาใส่นั่ง มันบ่บ่เอ้ยมันบ่ได้นี่เห็นได้ มันจังแมว
บกเอง
ซื้อทูพืชใหม่ได้แม่ทูพืชอันบีบกดๆนะ จักสิเห็นได้
เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่เด้อท่วมเบิดทีบเนาะแถวนี้
ก็แฟนก็แฟนกิ๊ก
อ่ะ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 ให้น้ำมันจบคลิปม่วนแห้งหลายน้ำท่วมเฮือนพุ่นนะ อ่ะ
ก็แฟนก็แฟน
ไปอยู่ในเด้อเฮือนเด้อบ่มีคนอยู่
อ่ะ ลูกม่วน ลูกม่วนน้ำท่วมเฮือน
ไป
เอา เอาที่จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นางม่อนได้เนาะเอาให้เบิ่งซ้ำนี่แหละ